นึ่งไก่สมุนไพรค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะนึ่งไก่สมุนไพรเนื้อเด้งๆเลยจ้ะ ตำบักหุ่งพี่น้องใส่มะเขือคืนจ้ะ ยั่วๆจ้ะวันนี้ มาเด้อกินข้าวนำกันจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันเด้อค่ะพี่น้อง ในเสาร์มื้อวันหยุดตอนสายๆจ้ะมื้อนี้ออมสิพาพี่น้องมากิน นี่ นึ่งไก่สมุนไพรพี่น้องแล้วก็ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยใส่มะเขือคืน นึ่งไก่เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง เบิ่งแน่นี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเสร็จตาแซ่บบ่เอ้ยเนาะ น้ำลายแตกเบิ่ง คิดอยาก กับพ่อก็เอามีละจ้ะพี่น้อง กับรายการอ้อมพาแซ่บจ้ะพี่น้องสิพาพี่น้องมากินนี่ล่ะ ผักกินกับอ้อมกับบ่หลายดอกมีมื้อนี้มีผักสลัดแล้วก็มะเขือคืนแล้วก็ผักกาด นิดๆน้อยๆนะคะพี่น้องผักแต่นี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 ่ให้ไหลมันอยู่น้ำนี่ นี่จ้ะพี่น้องข้าวเหนียวขาดบ่ได้จ้ะ <laughs> ข้าวเหนียวมื้อคืนนี่อุ่นเอาจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ะพี่น้องมากินนำกันเออละเด้อเออละเด้อมาเด้อจ้ะมาเด้อพี่น้อง กินนำกันจ้ะพี่น้อง จัดบักฮุงตำส้มบักฮุงก่อนเลย มะเขือคืนน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บอย่างเดียว ไก่ พี่น้องมึงเนี่ย เอาไปตำแจ่ว น้ำจิ้ม กินแกมครับตำบักหุ่งกับพ่อนะพี่น้องเนาะ อร่อยมากๆ หอมสมุนไพรครับพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บ หน่อยให้เจ้าของหรือเปล่า มะเขือขึ้นพี่น้อง ต้องใส่มีดปาดจักหน่อย ตำหน่วยเหลืองใส่ว่าพ่อเอาหน่วยเขียวมากินพร้อมหน่วยอ่อนมัน ของมัก แซ่บๆจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก นึ่งไก่ ใส่อันนี้ ตะไคร้ ขมิ้น ใบมะกรูด แซ่บ หอม ไก่จ้ะพี่น้อง มะเขือคืนกรอบๆพี่น้อง หอนๆเลย หอนมือ พุ่นน่ะควันฟุ้งออก ตัวแก่มันกรอบกว่าพี่น้องมะเขือคืน หน่วยเขียวมันอยากหยาบแหน่จักหน่อย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เส้นผมมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เส้นผมเจ้าของนี่ล่ะ เผ็ด เผ็ดตำบักหุง หน้าตาคือว่าเผ็ดแต่เผ็ดคัก มะเขือคืน มะเขือคืนมันต้องตำใส่มะกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากอยู่เด้ ไก่บ่หมดดอกพี่น้อง <coughs> เบิ่งแล้วบ่หมดดอก น้องไอ้สะโพกมันเนาะ สะโพกบักใหญ่มันหนึ่ง ผู้เดียวบ่หมด โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดสมุนไพรกับปานนั้น กินสมุนไพรหลายเด้อพี่น้องเด้อโควิดมันอันนี้ ป้องกันโควิดได้เขาว่า พริกขิงข่าตะไคร้ แซ่บตำบักหุ่ง ตำส้มแซ่บพี่น้อง แซ่บ จำน้ำตำส้ม ตำแบบเอาเจาะบ่มีน้ำ เป็นคนที่ตำบักหุ่งแล้วบ่ค่อยออกน้ำปานใดพี่น้อง อิ่มจ้ะพี่น้อง กินไก่บ่หมด ตำบักหุ่งหมด ข้าวเหนียวเหลือหน่อยนึง จกผู้เดียว เฮ้ย เผ็ดพี่น้อง จ้ะพี่น้อง คันแม่นเข้ามาเบิ่งออมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกันด้วยจ้ะ กดไลค์กดแชร์ออมนะจ้ะพี่น้อง เผ็ดแฮง ไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ รักพี่น้องทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ